คลิปที่ผมไม่ได้ขออนุญาตท่านผู้ได้รับมาตามไลน์ผมเชื่อว่าเป็นวิทยาทาน อันนี้เป็นข้อคิด อันหนึ่งนะลองฟังคลิปนี้ครับ
เพื่อ เรียนสูงนะจบสูงทำงานตำแหน่งดีเงินเดือนดีแต่เวลาไม่สบายช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ย มันก็สู้คนไม่เรียนหนังสือไม่ได้อย่างน้อยเขาก็ยังทำงานได้ ตอนนี้กูไม่มี รายได้สักบาทหนึ่ง10 ปีแล้ว ฉะนั้นสุขภาพสำคัญที่สุด ยิ่งพวกเรานะ ดูแลสุขภาพ
ครับเนี่ย คือผมอย่างพวกเราเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่นะเราอาจจะไม่เห็นตรงนี้ แต่อนาคตเนี่ยอย่างลุงท่านนี้ถ้าอาจจะเห็นหินก้อนใหญ่เนี่ยเมื่อสายไปแล้ว อย่างผมเนี่ยหินก้อนใหญ่ในชีวิตผมเลยคือสุขภาพ แล้วพอผมลูกผมมีลูกเป็นเด็กหูหนวกนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญนะถ้าผมไม่แข็งแรงเนี่ย ผมป่วยผมจะดูแล ลูกผมได้ยังไงผมจะไปดูแลคนในบริษัทได้ยังไงงั้นสุขภาพเนี่ยต้องมาก่อน ครอบครัวคนที่เรารัก เรื่องการงานยังเป็นเรื่องรองเลยนะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดสุขภาพดีครอบครัวเราดีเนี่ยการงานมันตามมาเอง